นี่เลยค่ะ วันนี้อ้ำไปซื้อกับข้าวอาหารไทย อาหารประจำชาติไทยของเรา หมดไปในราคาที่ แตนแตนสิบหกยูโรนะคะ สิบหกยูโรก็เท่าไหร่ละเกือบ หนึ่งพัน บาทนะ เพราะว่า หนึ่ง ยูโรก็ สามสิบ กว่าบาทนะ สิบหก ยูโรนี่ก็ ก็เกือบๆนะคะ ก็มีนี่เลยเห็นไหมนี่เพื่อนๆ ไวไว สองยูโรเก้าสิบ สองยูโรเก้าสิบนะคะ สี่ร้อยกรัม และอ้ำก็ซื้อผักชีมาด้วย ผักชีเนี่ยเขาปลูกกันที่นี่นะ นี่ผักชี ผักชี บางทีสามีก็เอามาทำใส่สปาเกตตี้ด้วยนะ อันเนี้ยผักชีไทยหนึ่งมัดนะ เก้าสิบเซน คือถ้าเราไปร้านอินเดียหรือร้านจีนเนี่ยนะคะ เขาจะขายถูกมากเลยมัดนี่นี่ มัดหนึ่งก็แบบกำมืออย่างนี้เลยนะ แบบสบายมาก แล้วพอดีว่าร้านพวกนี้นะคะ เขาจะขายของหลายอย่างมากเลย อ้ำก็ได้นี่มาด้วย ผงปรุงรสของฟิลิปปินส์ แต่ว่าเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเหมือน อ่า แกงส้มอะ <laughs> คืออยากกินแกงส้มไงก็เลยดูรูปร่างให้เขาน่าจะเป็นแกงส้มแกงเลียงอะไรสักของเขาสักอย่างอะนะ อันนี้เขาลดจากห่อละหนึ่งยูโรนะคะ ลดแล้วนะ หนึ่งยูโรหนึ่งเหรียญ ก็คือประมาณ สามสิบ กว่าบาท ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนต์ เจ็ดสิบ เซนต์นี่เขาลดแล้ว ลดราคาแล้วนะคะ ส่วน สามสิบ เซนต์ ก็อยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด บาทนะ ต่อหนึ่งห่อ เพราะว่าเขาลดราคาให้ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นปั๊ม เป็นเส้นของเวียดนาม แต่ว่าอ้ำเวลาอยากกินแบบอะไรล่ะ ขนมจีนอะไรเงี้ย เราก็จะใช้เส้นนี้ ถุงหนึ่งก็มีแค่ สามร้อย กรัมนะคะ ถุงละ หนึ่งยูโรสามสิบ นะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งยูโรเท่ากับ สามสิบสอง สามสิบสาม ยูโร สามสิบสาม บาท อันนี้นี่ใครไม่รู้จักบ้างเอ่ย หนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ก็ตีซะ ห่อละ สามสิบ กว่าบาทนะ สามสิบ กว่าบาท อันนี้เป็นรสที่เขาบอกว่า อ่า รสต้มยำนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ากินแล้วไม่ค่อยย่อยตัวเนี้ย แต่ก็ แต่ก็ชอบกิน <laughs> ก็ได้มาสามห่อ นี่เลย สอง สาม อ้า เรามีสี่ห่อค่ะ เราไม่ได้มีสามนะ นี่เราเพิ่งเข้ามาในบ้าน วันนี้อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อน เลยต้องเปิด แอร์ อี แอร์ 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 นะคะ เราซื้อมาสี่ห่อนะ โอเค แล้วก็มีปลากระป๋อง แต่ไม่ใช่ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะจ๊ะ เป็นปลากระป๋องลิงโก้ เป็นของฟิลิปปินส์เหมือนกัน ก็จะเป็นอยู่ในน้ำซอส คือนานๆเราก็อยากกินเนาะ เวลาเราอยากกินเราก็จะได้กินของลิงโก้ อันนี้จะเป็นรสชาติเผ็ดนิดนึง นะคะ เผ็ดนิดนึง เพราะมีคำว่า picante นี่คำนี้ piccante เห็นไหมคะ pomodoro piccante แปลว่าเผ็ดนะคะ ภาษาอิตาเลียน ด้ามได้มาสองกระป๋อง กระป๋องละหนึ่งยูโรนะคะ ก็คือ สามสิบเอ็ด บาทหรือ สามสิบสอง บาทนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลย นี่นี่นี่อ้ำหมดถุงแล้วนะ อันนี้ตัวสุดท้ายนะจ๊ะ อันนี้คือคล้ายๆขนม คล้ายๆรวมมิตรอ่ะ อ้ำเรียกรวมมิตรนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยนะ จะมี อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอ้ำจะแกะห่อให้ดูถุงห่อมันจะเปียกนิดหน่อยนะ อ๋อ ใกล้จะหมดอายุแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะต้องรีบรับประทานของอ้วน เราต้องรีบกินค่ะ ของอ้วน เราจะได้อ้วนในวันสองวัน เราจะได้รีบอ้วน โอเค อ้ำจะแกะเลยแหละ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นข้างในเนี่ย ข้างในนี้นะคะ จะเป็นลูกจาก นี่ อ้ำแกะแล้วนะ เพื่อนๆจะได้เห็น โอเคไหมคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นขนุน แล้วก็มีลูกจาก แล้วก็มีวุ้นกะทิ วุ้นมะพร้าวอะค่ะ วุ้น วุ้นมะพร้าวบ้านเรากรุบกรุบกรุบอะเนาะ แล้วก็มีถั่วแดง อยู่ในน้ำเชื่อม ซึ่งเป็นของฟิลิปปินส์เหมือนกันนะคะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย อ่ะ เราก็แกะสะถุงพังหมดละ นี่นะคะ หนึ่งขวด หนึ่งขวดนี้อยู่ในราคา สองยูโรสามสิบเซนต์นะคะ ขวดนี้ สองยูโรสามสิบเซนต์ก็ราคาเมืองไทยก็ หนึ่งยูโรตีซะหนึ่งยูโรสามสิบบาทเนาะง่ายๆ หนึ่งยูโรสามสิบบาท สองยูโรสามสิบเซนต์ก็หกสิบ หกสิบกว่าบาทนิดๆนะคะ ในขวดนี้ ซึ่งมีอยู่กี่กรัมเอง ก็ ก็โอเคอะ ก็ถือว่ากินได้อ้วนนะคะ กินได้อ้วนอะ <laughs> เพราะว่า อ่า เนตโต้อยู่ไหนเอ่ยอะ อ้ำก็ฉีกสักขาดหมดแล้ว อ๋อ สี่ร้อยค่ะ สี่ร้อย สี่ สี่สิบกรัม แหมเราไม่ได้มาจะดูทุกอย่างให้มันแบบ perfect นะ แต่แบบมันก็เป็นขวดเล็กๆกันนะคะ ขวดไม่ใหญ่มากก็โอเคอยู่ สรุปแล้วของทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เพื่อนๆ มาม่าสี่ห่อนะ ห่อละหนึ่งยูโรสามสิบ ก็ตีซะสามสิบกว่าบาทต่อหนึ่งห่อนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเส้นญี่ปุ่น อ่า เป็นเส้นเวียดนามนะคะ หรือเส้นขนมจีนนะ แล้วก็ผงสเต๊ะ ผง อ่า ผงแกงของทางฟิลิปปินส์เนาะ แล้วก็มีลิงโก้นะคะ มีขนม มีอ่าปลากระป๋อง แล้วก็มีมาม่านะคะ แล้วก็มีผักชี ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในราคา สิบหก ยูโรนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมข้าวของแพงมากเลยนะว่าไปเนี่ย เนี่ย สิบหก ยูโรถือว่าแพง โอเคนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมนะ ดูติดตามคลิปของอ้ำนะคะ ชีวิตในอิตาลีนะคะ กับอ้ำอิตาลีหรือ Angela Milano นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ